จุดเริ่มต้นของความรักกับโชคชะตาระหว่างเสียงเพลงและวันวิวาใน AFFAIR รักเล่นกล Ep ศูนย์จุดหนึ่ง เมื่อเพื่อนรักยากจะเป็นคนรักเหมือนรักเล่นกลระหว่างวันวิวาลูกหมีปัญญาพัชระและเสียงเพลงซอนย่าสรันพัฒน์อีกหนึ่งโปรเจกต์ซีรีส์คุณภาพแห่งปี AFFAIR รักเล่นกลจากนิยายออนไลน์ของเจ้าของนามปากกาเจ้าปลาน้อยที่ได้รับความนิยมจนเป็นที่กล่าวถึงในโซเชียลลอย่างมากมายสู่ซีรีส์ Girls Love Series โรแมนติกดราม่าเรื่องแรกภายใต้โปรเจกต์ CHANGE สองห้าหกหนึ่ง Original ด้วยเนื้อหาที่เข้มข้นโดนใจ คนอ่านกับฉากรักที่โรแมนติกและเร่าร้อนชวนอินชวนจิ้นและพร้อมเสียน้ำตาผ่านทุกตัวละครที่มีชีวิตขึ้นมาในรูปแบบซีรีส์กับเรื่องราวความรักและชีวิต สุดพลิกผันของสองสาวสวยลูกคุณหนูและลูกแม่บ้านที่ต่างโตมาด้วยกันเป็นเพื่อนรักของกันและกัน แต่เพราะโชคชะตาเล่นตลกทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงสลับกันและความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงไปโดยซีรีส์เรื่องนี้ได้เป็นการพบกันครั้งแรกของสองนักแสดงสาวซอนย่าสรันพัฒน์และลูกหมีปัญญาพัฒน์พร้อมกับนักแสดงคุณภาพป๊อปภัทรพล ซุงกีดาการ บอนนดล อุ๋มอาภาสิริ เอ็มอภินันท์และแนนชลิตาที่มาเสริมความเข้มข้นของซีรีส์ให้สนุกครบรสยิ่งขึ้นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของโชคชะตา Ep ศูนย์จุดหนึ่ง เสียงเพลงซอนย่าสรันพัฒน์สาวสวยรวยเก่งเป็นนักดนตรีที่แต่งเพลงเองได้และยังพาวงไปชนะการแข่งขันประกวดมากมายแต่ความสำเร็จทั้งหมดนี้ไม่มีใครดีใจเกินวันวิวาลูกหมีปัญญาพัชระเพื่อนรักตัวเล็กที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เกิดและเฝ้าชื่นชมว่าคุณของเขานั้นเก่งที่สุดเสียงเพลงและวันวิวาอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่สถานภาพของทั้งสองคนนั้นแตกต่างกันในขณะที่เสียงเพลงเป็นลูกคุณหนูมีความสามารถทางดนตรีมือนาคตมีความฝันส่วนวันวิวาเป็นเพียงลูกสาวป้าวิ อุ๋มอาภาสิริแม่บ้านในบ้านของเสียงเพลงซึ่งเป็นแค่เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาไม่มีความสามารถไม่มีความฝันอะไรมากไปกว่าการใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน เป็นเพื่อนรักของเสียงเพลงไปทุกๆวันและด้วยความใกล้ชิดทำให้ทั้งคู่ใจผูกพันกันแบบไม่รู้ตัวค่ำคืนหนึ่งระหว่างที่วันวิวาและเสียงเพลงนอนดูดาวคุยถึงเรื่องอนาคตของกันและกัน เสียงเพลงก็ได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าตัวเองต้องแต่งงานและไม่ได้อยู่กับวันวิวาทุกวันแบบนี้ตลอดไปวันวิวาจะทำอย่างไรคำพูดประโยคนี้ของเสียงเพลงจึงทำให้วันวิวาเกิดเป้าหมายในชีวิตนั่นคือจะต้องมีแฟนก่อนเสียงเพลงให้ได้เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเหงาปฏิบัติการหาแฟนให้วันวิวาจึงเกิดขึ้น โดยมีเสียงเพลงเป็นคนต้นคิดเพราะต้องการให้เพื่อนรักเจอคนดีๆแต่ระหว่างปฏิบัติภารกิจเพื่อตามหาความรักให้วันวิวาความลับที่อยู่ในใจของทั้งคู่ก็เริ่มเปิดเผยออกมาจนทำให้เกิดบางสิ่ง บางอย่างขึ้นระหว่างวันวิวาห์และเสียงเพลง ติดตามลุ้นพร้อมกันในซีรีส์ AFFAIR รักเล่นกลภายใต้โปรเจกต์ CHANGE สองห้าหกหนึ่ง ORIGINAL วันศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนี้และทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และรับชม Uncensored Ver พร้อมกันทั่วโลกได้ที่ YouTube เชน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด